ดราม่าเรื่องนักกีฬาข้ามเพศนะครับดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆ นอกจากโรเรลฮับบาร์ดนะครับที่แปลงเพศตอนอายุ 35 แล้วก็ปัจจุบันอายุ 42 เนี่ยยังมีนักกีฬาอย่างเช่นสเตฟานีบาเลตเป็นนักยิงธนูนะครับวัย 42 ปี ซึ่งเพิ่งแปลงเพศมาได้แค่ 4 ปี หรือว่าแปลงมาตอนอายุ 38 นะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์คู่ไปกับฮับบาร์ดเลยว่าคุณยอมให้ผู้ชายที่ โตมาด้วยร่างกายแบบผู้ชายเนี่ย 38 ปี แล้วค่อยมาแปลงเพศลงมาแข่งกับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นธรรมหรือเปล่านะครับ บาเลตเนี่ยเข้าวงการยิงธนูเนี่ยตอนอายุ 37 หลังจากนั้นเนี่ยปีเดียวเธอก็ไปผ่าตัดปรับฮอร์โมนก่อนที่จะผ่าตัดแปลงเพศ หลังจากนั้น 2 ปีเนี่ยเธอก็เข้าสู่วงการในฐานะนักยิงธนูดาวรุ่งพุ่งแรง แล้วก็ชนะในหลายรายการ จนทำสถิติในประเทศแคนาดาได้ ก็เลยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างเลยว่าเธอได้เปรียบ เพราะว่าเธอมีร่างกายของผู้ชายมาตลอด 37-38 ปี นอกจากบาเลตกับฮับบาร์ดและอีกคนหนึ่งนี่ก็คือควินนะครับ ซึ่งเป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิง ทีมชาติแคนาดาเนี่ยเป็นคนข้ามเพศนะครับ คนแรกที่ได้เหรียญทองนะครับ ก็ควินเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับ ก็ เคยเป็นผู้ชายมาก่อน ก็มีร่างกายที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยมีความได้เปรียบหรือเปล่าในการแข่งขันฟุตบอลลงแข่งกับทีมหญิง แต่ดรริชาร์ดบัตเจตนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการคณะกรรมการด้านการแพทย์ของโอลิมปิกเนี่ยก็ออกมาปกป้องนักกีฬาทั้งหลายเนี่ยโดยบอกว่าที่ผ่านมาในคณะกรรมการโอลิมปิกก็ได้ตั้งเกณฑ์มาแล้วว่าถ้าไม่เกินเกณฑ์เหล่านี้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยไม่เกินเกณฑ์เนี่ยก็ถือว่าผ่าน ดังนั้น ก็ไม่ควรจะมีกระแสที่แบบ ออกมาโจมตีหรือว่าดราม่าจนเกินไป เหตุการณ์นี้นะครับทำให้มีนักกีฬาหญิงทั้งอดีตแชมเปี้ยนในวงการต่างๆเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์มากมาย อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือลินดาเบรดนะครับซึ่งเป็นอดีตนักกีฬาลู่วิ่ง แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนของประเทศแคนาดา เธอเนี่ยแต่งหนังสือล่าสุดเลยนะครับ ปีนี้ว่า Unsporting: How Trans Activism and Science Denial Are Destroying Sport หรือเป็นหนังสือที่ออกมาเนี่ยวิจารณ์ว่าการเคลื่อนไหวของนักเรียกร้องสิทธิคนข้ามเพศ แล้วก็การปฏิเสธความจริงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยกำลังจะทำลายวงการกีฬา โดยเธอเนี่ยลินดาเนี่ยเป็นนักสตรีนิยมนะครับหรือว่า feminism เธอนี่ก็ออกมาวิจารณ์เลยว่าการที่คุณปล่อยให้คนข้ามเพศเนี่ย เข้ามาแข่งขันกับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นการลิดรอนแล้วก็ทำลายสิทธิของผู้หญิงที่ควรจะได้รับการดูแลในกีฬาประเภทต่างๆนะครับ ขณะเดียวกันนะครับนายโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย ก็ได้ออกมาพูดในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับโดยบอกว่าการที่คณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยยอมให้คนข้ามเพศซึ่งมีร่างกายแบบผู้ชายเกือบ 40 ปีเนี่ยเข้ามาแข่งกับผู้หญิงเนี่ยอันนี้เป็นการทำลายสิทธิของผู้หญิง ก็เรียกว่านายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักการเมืองนะครับที่มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็ออกมาจับกระแสได้ว่ากรณีเนี่ยจะมีผู้หญิงจำนวนมากที่ไม่พอใจดังนั้นการที่นายทรัมป์ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ให้กับผู้หญิงซึ่งน่าจะทำให้ทรัมป์เนี่ยได้รับคะแนนนิยมทางการเมือง มากขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อการลงสมัครชิงประธานาธิบดีในสมัยต่อไปด้วยครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นบทเรียนนะครับว่าให้เราเห็นว่าเรื่องของเพศสภาพนะครับในการยอมรับทางสังคมนะครับของคนข้ามเพศกับเรื่องของสรีรวิทยาซึ่งมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ บางครั้งเนี่ยมันไม่ไปด้วยกันการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนี่ยมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบทางร่างกายระหว่างผู้ชายและก็ผู้หญิงดังนั้นเรื่องประเด็นของคนข้ามเพศเนี่ยที่เข้ามาแข่งขันกับผู้หญิงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยังต้องถกเถียงกันต่อไปแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะถกเถียงออกมาทางไหนเนี่ยสิ่งสำคัญที่ทางคณะกรรมการโอลิมปิกต้องพิจารณาก็คือจะต้องทำให้เกิดความเท่าเทียมและเป็นธรรมและยุติธรรมต่อนักกีฬาหญิงที่ลงแข่งขันทุกท่านด้วยครับฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนะครับตอนนี้นะครับกลุ่ม Up for Thai นะครับกับโครงการต้องรอดนะครับเป็นกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อช่วยลดการเคลื่อนย้ายของประชาชน และก็ลดความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ สำหรับท่านใดนะครับที่ประสงค์จะบริจาคให้กับต้องรอดกลุ่ม Up for Thai สามารถติดต่อได้ตามภาพที่ปรากฏดังนี้ครับ